โอ้ยตายแน่ ไม่ต้องห่วงหรอกเล่นง่ายจะตาย
แล้วมันหยิบไม่ได้เหรอ
อันนี้คืออะไรเนี่ยดาบอะเนี่ยมันยาวจังอะ
<chuckles>
spacebar นี่กระโดดนะครับ
เราต้อง
เรา
แอปอันนี้มาก่อน
ต้องหยิบกษัตริย์ก่อนสิ เราต้องหยิบ
ก็มันไม่ได้อ่ะ
คลิกขวานี่ไง ปึ๊บ
คลิกขวา
คลิกขวาแล้วหยิบหยิบกษัตริย์วางนี่
อ๋ออ๋อเหรอ โอเค
ท่านพระองค์ครับ พ
<chuckles>
ระองค์ครับ เฮ้ย
อ่ะเอาเอา
เนี่ย F แล้ว
แล้วไงต่อ
เราก็เดิน
อ๋อหนูหันอย่างนี้ได้ด้วย
เฮ้ย
ตลกอ่ะ
เดี๋ยว
<chuckles> ทำไมอะ
แล้วทำไมมือเป็นอย่างนั้นล่ะ
ก็ไม่รู้
ระบบฟิสิกส์สุดเจ๋ง
เออแล้วอย่างนี้เรากระโดดเหรอ
ไหนเราก็เลี้ยวอ้อมนี่ไง อ้อมได้ไหม
ก็มันให้อะไรอ่ะ
กดค้างแล้วปล่อยคลิกซ้ายเมาส์ยกเป๊สูงนี่ไง
คลิกคลิกอะไรนะ
อ๋อ เมาส์ซ้ายกดเมาส์ซ้ายค้างแล้ว เมาส์ซ้ายแล้วก็ ยกผ่านนี่ไหม อย่างนั้นแหละยากตรงไหนเถอะ
อ่ะ
กดค้างแล้วปล่อยคลิกขวาเมาส์ โอ้
<chuckles>
โอ้
แล้วไงต่อ
กดค้างแล้วปล่อยปุ่มพื้นปุ่มพื้นคือปุ่มไหน อ่ะ พระองค์ล่วงไปแล้ว
วางดิวาง
วาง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  พระองค์ครับ พระองค์ อ้าวขอโทษครับ
<chuckles>
หัว
เอา
พระองค์ต่ำไปหน่อย ช่วยกันหยิบหน่อย เฮ้ย หยิบขนาดนั้น พระองค์โกรธแล้วเห็นไหมน่ะ
<laughs>
พระองค์ครับ เราเล่นอย่างนี้อ่ะ ขอจับขอผมตัดขอผมทัช
มันจับไม่ได้อ่ะ
เรียบร้อยสบายแล้วไป
<chuckles> หัวก็ร่วงลงไปแล้วน่ะ
ไม่เป็นไรได้อยู่ คลิกซ้ายคลิกซ้าย
เนี่ย
อ่ะ นี่สวยเท่
แล้วนี้ โอ้เอ้ยไม่ใช่
กด
<chuckles>
<laughs> พระองค์ล่วงไปแล้วพระองค์ เราส่งพระองค์ข้ามไปก่อนได้ไหม โอ้ สงสารเหลือเกิน พระองค์ครับ นะถือ จับ ยกคลิกเมาส์ซ้ายยกสูง มันไม่สูงนะอ๋อ โดดไหมโดด เออสวย สวย ลงไหมเออสวย ก็ไม่ได้ยาก
เอาต่ำลงมาดิ เอาให้มันต่ำลงมาจะได้ถือง่าย
มันไม่ต่ำ อ๋อ มือเปลี่ยนมือได้ด้วย
อ่ะ
ไปแล้วพระองค์พระองค์
<chuckles> ไม่ถึงแล้วแหละดู
อย่าดิ้นสิ นอนก็นอนเฉยๆ
<chuckles>
ไปอย่างนี้แหละ อ๋อถ้ามันกดค้างมันจะ ค่อยๆยกสูงขึ้นเรื่อยๆป่ะ ไปเร็ว4 นาที4 นาทีเอาไม่ใช่นึกว่านับถอยหลัง
เดินเร็วมันเดินเร็วได้นี่กดชิป
เดินรอกันด้วยสิตัวมันยืดแล้วนะเมื่อกี้
เขาอยู่ไหนแล้วอ่ะ
อยู่ข้างหลังนี่
อ๋อ
พระองค์นอนดิ้นนะ รู้สึก
เอาเร็วไหม ฮึบ
ถ้าเราไปเร็วเราต้องไปเร็วพร้อมกันเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยว
<chuckles> เอาเหรอ
ไป
กระโดด
ไป
ยกสูง
ยกสูงคลิกซ้ายคลิกซ้ายยกสูง
เอา
ลายค้าง เดี๋ยววางก่อนไหมจับพระองค์ก่อนเดี๋ยวพระองค์จะร่วงซะก่อน ขอโทษครับ วางไป นี่แหละ สูงนิดนึงกลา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 ง ไปยังหนึ่ง หนึ่งสองสาม สวยงาม
แล้วเนี่ย
ทางไหนเนี่ย อ้อมทางเดียวกันไหมอย่างนั้น
โอ๊ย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 
โอ้ยเดี๋ยวแล้วธนูนี่คืออะไร โอ้โอ้โอ้ โอ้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 
<chuckles> มาทางนี้สิมาทางขวาทางขวา
ไปเลย มีอะไรให้ซื้อไหมนะ ไม่น่ามี นี่ทำอะไรอ่ะ อ๋อ checkpoint
อุ๊ยตกใจ
โอ้ก็ไม่มีอะไรโหเดินไปสบายๆครับ พระองค์นอนหลับได้เลยเฮ้ย พระองค์นอนหลับได้เลยครับ โอ้โห
โอ้โห
เดี๋ยวพระองค์ลงพระองค์ล่วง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  วางไปวางไป ปึ๊บ จับปึ๊บ ขอหยิกแก้มหน่อย
เอาไม่ได้ด้วย
นี่
ระวังร่วงนะ
พระองค์ นอนคว่ำนะครับ ไป เดี๋ยวเราจะเอาสูงระดับไหน สูงนิดไหม คลิกค้างขึ้นมานิดนึงประมาณนั้น ไป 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 เอา ข้ามขั้นนะเราอะ
<chuckles>
วางไปวางไป ปึ๊บ ปึ๊บอ่ะสงสัยจะต้องไปหยิบจากข้างล่างแล้วล่ะดู
อะไรวะมันพูดอะไรนะ
เขาบอกว่า ต้องเอาเป มัน ไม่มัน
เอาแล้วมันจะหยิบไงอะ
ไปกระแทกส่วนอื่นไง เราต้องช่วยกันหยิบ อย่าให้เขากระแทกหัวนู่นนี่นั่น
คอหักแล้วมั้งกูว่า <chuckles> คอหักแล้ว
หยิบโอ้ เอ๊พระองค์นอนดิ้นจังเลยครับ
น่ากลัวมากฮัลโหล
เอ๊ะอย่าดิ้น เดี๋ยวตีเลย เรียบร้อย ไป 1 2 3ปึ๊บ 1 2 3ปึ๊บ 1 2 3ปึ๊บฮะตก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 1 2 3ปึ๊บ1 2 3ปึ๊บ อ่ะหนูโดด ไป วู้ฮู้ เห็นไหมครับ ปลอดภัย มากับพวกผมสองคนยังไงก็ปลอดภัย อยากอาบน้ำไหมครับพระองค์ ตรงนี้มีนะโอ้โห เห็นข้างหน้าแล้ว
อืม
จะล่าแบ้ นี่น่าจะเดินเฉยๆไม่น่ามีปัญหาอะไร
มีมีมี
<laughs> ทำไม
ไปทันเหรอวะ
ไม่มีหรอกปัญหาเนี่ยเดินมา
เอาต่ำเหรอเดี๋ยวสิ
ไม่ไปไหนก็ได้หนูเดินมาสิถ้าหนูไม่เดินมันก็
เออเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
เดิน เอา หนูไม่เดินน่ะ
<laughs> เหรอ
แค่เดินมาก็ผ่านแล้ว
อ๋อ
หยิบเปหยิบเป
ลืมกด อะจึ๊บ
ฮะ
โอ้ย
ฮะฮะฮะ
คอหักคอหัก
ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ ไปวางไปวางไปวาง
ไม่รู้
ลงครับนี่ อย่าดิ้นนะ ดิ้นตกไม่รู้ด้วยนะ
อืม
เราเอาเปขึ้นไปก่อนไหมเรา <laughs> เฮ้ยพูดเล่นพูดเล่น พูดเล่นไม่ได้
เอาเหรอ
ไม่ได้เพราะว่ากระโดดไม่ได้กระโดดแล้วมันจะปล่อยพระราชาของเรา
อ๋ออ๋อเอายังไง
เราไปวางตรงนั้นเราไปวางไกลไป ไกลไปไหมได้อยู่ได้อยู่ โอ้ยโอ้ขอโทษครับ ไป เดินยาวๆเดินยาวๆ
เฮ้ยอย่าเดินเอียงสิ
ไม่เราเดินหน้าหลังสิที่มันแคบ
หน้าหลังยังไง
ก็คือไม่ได้เดินข้างที่มันแคบเราต้องเดินหน้าหลังอยู่แล้ว
ก็อ้วนดันมา <chuckles>
ฮะ นี่ รอ ก่อนนะ ไป หนูเดินมาอีก ถ้าเห็นตัวมันยืดอ่ะหนูต้องเดินชิดลุง เพราะว่านั่น
อ่ะล่วงล่วงล่วง
เพราะว่านั่นมันคือว่าสปีดเราไม่เท่ากัน ปึ๊บ รอก่อน ไป
อุ้ยหัวกูรอดได้ไง
รอก่อน ไป รอก่อน ไป มาเร็ว เดี๋ยวไปเดินตรงนั้นสิ
มันโดนมันเอียงมันลากมัน
เราจะต้องบังคับ เมาส์กับคีย์บอร์ดให้มันสอดคล้องกัน วับ เอ๊ะมีขวานด้วยโอ้โห
อืม
อ๋อแต่เราต้องลุงต้องยกสูงหน่อย มาค่อยๆมา
เฮ้ยเฮ้ยล่วงล่วง
หนูยกต่ำหนูต้องยกต่ำหน่อยหนูต้องลดลงต่ำ เออ
ลอง
ใช่มันต้องประสานกัน เอ้ยพระองค์ครับ เดี๋ยวเราไปพักตรงนู้นก่อนไปพักข้างหน้า เดินมา ค่อยๆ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 เดินมาเดินมา ฮ่าพระองค์รวบแล้ว วาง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  มา ผมขออนุญาตหยิบมงกุฎครับ เอา วางก่อน
อ้าว
เรียบร้อย มา อันนี้เราต้องถือต่ำ เดี๋ยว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 
อ้า เอ้า
ถอยถอยถอยหลังถอยหลังถอยหลังหน่อย วางที่เรียบๆวาง แวบ เฮ้ยเปจับเลยจับเปจับเป โอ้งครับจะไปนอนใต้เปฮ่าฮ่าแหวแหว
<chuckles>
พวกนอนดิ้นนะครับรู้สึก
อืม เฮ้ยโอ้แล้วเริ่มไกลอ่ะ
โอ้โหย่างไกลละ แต่เรามีประสบการณ์แล้ว ประสบการณ์เนี่ยทำให้เราผ่านมันไปได้ด้วยดี
ไป
เร็วกว่านี้ ไปไหมไม่ไปใช่ปะ
ยังไปไปไป เอ้ยเอ้ยเอ้ย <chuckles>
ถ้าจะไปรอบไหนบอกด้วย จะได้ วิ่งเลยก็ได้ถ้าจะไป
เดี๋ยวเดี๋ยวที่วิ่งไม่ได้เดี๋ยวร่วง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ไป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  หยุดหยุดหยุด นิดนึงนิดนึง
สบาย
<chuckles> อย่างไปไปไป
เห็นไหม
อันนี้ต้องยังไงนะ
ก็เธอต้องยกสูง
ยกสูง
หนูต้องต่ำ
นี่เหรอ
ไม่แต่หนูเดินลงไปด้วยสิเดินลงไปด้วย ค่อยๆให้มันได้ระดับ
ไม่พร้อมนะ
ค่อยๆไปก็ได้ค่อยๆไป ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
<chuckles> พระราชาเรามองด้วยอะ
เนี่ยหลับสบาย พระองค์หลับสบายคราวนี้หนูต้องยกต่ำ หนูต้องต่ำ พระองค์พระองค์พระองค์บอกแล้วใช่ไหมว่าดอนดิ้น
เอาวัดไม่วางก่อนเรา
ไม่ต้องวางตรงนี้ เอ๊ะพระองค์ลืมตาทำไมครับ พระองค์อย่าดิ้นอย่าเพิ่งดิ้นครับ
อืมอืม
นี่ไป ค่อยๆนะค่อยๆนะพระองค์นอนเอียงอยู่นะ เดี๋ยวกลัวแบบพระองค์แหกโค้ง <laughs> ล่วงไปเหลือเกิน ไปซ้ายนิดนึง โอเคโอเค ฮ่า เฮ้ยลุงว่า งั้นเราตรงก่อนตรงเลย โอ้ครับ
ตรงยังไง
ก็
หรือว่าให้หนูยกสูงขึ้นเหรอ
ไม่หนูต้องตักฮับฮับฮับ เดี๋ยวไปวางเบาๆนะวางโอเค ฮับอยู่มือ
<chuckles>
พระองค์ครับ ไปอันนี้แหละ หนูต่ำหนูถือต่ำไป เนี่ยสบายละ ไปเลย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 โย่เห็นไหมง่ายจะตาย
โอเค โอ้ ต้องไปทางนู้นอ่ะ
เดี๋ยว
อ๋อมันต้องกระโดดนะ
ก็หนูกระโดดไปข้างหน้าเลยลุงเดินตาม
อ่า โอ้ my god
อะไรครับเนี่ย
แล้วยังไงอ่ะ
โดดมาก่อนโดดมาก่อน ไม่รู้เหมือนกันเอ๊ะวางก่อนเดี๋ยวจัด พระราชาก่อน เรียบร้อย
ยกสูง
ยังไง ใช่แหละต้องยกสูงแต่ว่าเราต้องข้ามไปฝั่งนั้นคนละฝั่งก่อน พร้อมไหม
มันได้เหรอ
ก็น่าจะต้องได้สิไม่งั้น เราจะไปยังไงล่ะใช่ไหมโอเคนะคนละฝั่ง
อ่ะ อ่ะลองว่า
1 2 3
ว้า
เนี่ยแต่ว่าตัวมันจะยืดหน่อยเราก็เดิน แล้วก็กระโดดกลับ อันนี้ยกต่ำ
แล้วเนี่ย
ต่ำต่ำ
ต่ำ
แล้วรอด เอ๊ะเดี๋ยวเอาให้พระราชาพ้นนี่โอเค ตรงนี้ สูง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 เอาระดับให้ผ่านนะ
อ่ะ
โอเคประมาณนี้ไปพอ
พอไหม
อันนี้อาจจะบะเฮ พระราชาอยู่ครับ องครักษ์หาย
<chuckles> เฮ้ย
ได้สบายโห หรือว่าถนัดแบบนี้ถ้าถนัดแบบนี้ก็ไปแบบนี้ก็ได้
อืม ได้ไหม
ได้
อืม
ได้ โอ้โหเดี๋ยววางก่อน
<chuckles> ไปแล้วโดดก่อนเลยอะ
วางก่อนวางก่อน
ฮะ อะดึง
จัดตำแหน่งพระองค์หน่อย
โอ๊ย
นี่ พร้อมไหม หนึ่งสอง
เฮ้ยมันต้องยกสูงก่อนเปล่า
เนาะได้อ่ะ
เออเดี๋ยว
สูง <laughs> หนึ่งสองสาม
อ้า
ได้อยู่
เดินเดินเออ
รถตาม รถตาม ตามอีก ตามอีกโอเค
ต่ำเกินเปล่า
ไม่เป็นไรผ่านได้ แล้วก็ยกสูง สูงหน่อย ผ่านไหมโอเคผ่าน ของหนูระวังเกี่ยวหัวพระราชา <laughs> อุ้ยอันนี้ต้องเอียงหน่อย ของหนูของลุงต่ำหน่อย อันนี้ผ่านได้ไหม
อืม
ไปน่าจะได้ เอียงมากก็ไม่ได้ อันนี้สลับกัน หนูต่ำลุงสูง
กดอะไรวะ
มีแต่คลิกขวาคลิกซ้ายหนูต้องกดคลิกขวา เฮ้ยมันได้แค่นี้ของลุง ไปผ่านได้ผ่านได้ผ่านได้
แล้วเงี้ย แล้วไง
เธอมาต้องมาไปปิมปิมหน่อยปิมปิมหน่อยแล้วก็น่าจะต้องยกสูงทั้งคู่
เออ
สูงหนูสูงโอเคไหมแล้วก็โดดไปหนึ่งสองสามปึ๊บ
ว้าย
เยี่ยม เห็นไหม
เนี่ย
โดดหนึ่งสองสาม สวย โดดครับ โดดลงโดดก่อนหนูเดินมา เดินมา นั่นแหละ
อ่ะ
อันนี้ก็โดดปกติไปหนึ่งสองสามใช่
จริงเหรอ
เฮ้ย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 
ไปไม่ได้อะ
ครับ
ปล่อยก่อนอ่ะ
อ้าว
อ้าว
เอ้ยทำไมล่ะ
<chuckles>
เธอก็กระโดดกลับสิ
มันก็โดดไม่ได้เมื่อกี้อะ
มี checkpoint อยู่ตรงนี้ ไป หนึ่งสองสาม
เออ แล้วไปไงอ่ะ
ก็กระโดดไปสองฝั่งหนูหินนู้นลุงหินนี้ หนึ่งสองสาม
เออ
แล้วก็ไปฝั่งนู้นโดดกลับ
ฮะ
เนี่ยเห็นนี่ปะเนี่ย
อ๋อ
อีกด้านหนึ่ง
อ๋ออ๋อโอเคโอเค
หนึ่งสองสาม อันนี้โดดยาวหน่อยนะ
ตกตก ล่วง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 
โดดยาวหน่อยนะ หนึ่งสองสามปึ๊บ เฮ้ยพระราชาไปแล้ว
โอ้
<laughs>
ล่วงก่อน
มันต้องกด spacebar ค้างหน่อยมันจะต้องโดดยาวหน่อย ไป ปึ๊บ
เอาไม่บอกอ่ะ
เอา หนึ่งสองสาม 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 วายพระราชาอาบน้ำอีกแล้ว
แต่ว่าก็กดค้างแล้วอ่ะ
กด W ด้วยหรือเปล่า
หรือว่ามันต้อง
กด W ค้างไปด้วยนะให้มันไปถึงตรงนู้นอ่ะ
ทำไม
หนึ่งสอง สาม หนึ่งสองสามปึ๊บ กดกลับหนึ่งสองสาม เยี่ยม หนึ่งสองสาม ปึ๊บสวย
อืม
เบรกก่อนอันนี้โดดข้างล่างไออันยาวนะ
อืม
หนึ่งสองสามปึ๊บ นี่ หนึ่งสองสามปึ๊บ โอเคหนึ่งสองสาม ก็ไม่ยากเท่าไรนี่ เอ๊ะ
อืม
มันล่วงไหมนะ <laughs> โดดแล้วกัน
กระโดดไหมล่ะ
<laughs> โดดแล้วกันเอาชัวร์
เออเออเออ
พระราชาผม
ล่วงล่วงล่วง
ไปนอนอะไรตรงนั้นครับพระราชาครับ ขอโทษครับขออภัย
โดดนะ โอ้ย
หนึ่งสองสาม
เออ <laughs>
ไม่ยากหรอก หันอีกด้านหนึ่งหันอีกด้านหนึ่ง เตรียมโดด หนึ่งสองสาม เออสวยมาก หนึ่งสองสาม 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 หนูไม่ต้องโดดนะ
อ่ะ
หนึ่งสองสามปึ๊บโอ้สบาย หนึ่งสองสาม เฮ้ยเลยเลยเลยหนึ่งสองสาม หนูโดดยาวหน่อยนะหนึ่งสองสามเออหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ว้า ไปเลย หนูโดดไปก่อน เออ หนึ่งเยอะ
อ้าว เก็บพระองค์ออก
เก็บพระองค์ขึ้นพระองค์ครับ ท้องพระโรงอยู่ด้านหน้าแล้วครับพระองค์ พร้อมครับหนึ่งสองสาม ว้ายสบาย
คือตั้ง 25นาทีฮัลโหล
สบายมาก สบายสุด
โอ้โห
โอ้ โห
โอ้โห
อะไรครับเนี่ย
แล้วคือต้องขึ้นยังไงเหรอ
ยังไง ลุงเดาว่าแยกกันไป หมายถึงว่าเอาพระองค์เอาไว้ตรงนี้ก่อนหรือเปล่า ไหมแล้วก็แยกกันไปกดมันมีคันโยกซ้ายขวาไม่ใช่เหรอ
ฮะ เอาแล้วยังไงอะ
ก็แยกกันไปเขาวางพระองค์มาตรงนี้เหรอหรือว่าเอาพระองค์ไปที่บัลลังก์ก่อน
อืม
ไหมเอาพระองค์ไปที่บัลลังก์ก่อนก็ได้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้โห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  จัดพระองค์ก่อนใหม่ก่อนไหม องค์ครับขอโทษครับ ขออนุญาตหยิบคอ <laughs> อ่ะ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามปึ๊บ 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 หนึ่งสองสาม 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 เฮ้ยพระองค์มาล่วงอะไรตรงนี้
ถึงแล้วฮัลโหล
โอ้โถเอ้ยพระองค์เนาะ
นู่น
แล้วเปไปไหนแล้ววะ
นู่นนู่นนู่น
ใจจัดเลย ปิดเปให้ด้วยแหมพระองค์แล้วก็ มาล่วงอะไรตรงนี้ครับ
<chuckles>
ขออนุญาตจับมงกุฎ ขออนุญาตหยิบคอครับนี่ ไป เดี๋ยว
ไปทางไหนเอ้า
เราเดินทางเดียวกันสิ
<chuckles> ที่จะไปทางไหนก็ไม่บอกอ่ะ
ก็โอ้โหก็เธอจะไปอ้อมทำไมให้มันไกลล่ะก็ต้องทางนี้แหละ เออ นั่นแหละ หนึ่งสองสาม นะครับหนึ่งสองสาม 1 2 3 1 2 3 1 2 3เฮ้ยอ๋อมันต้องอย่างนี้1 2 3เพราะว่า1 2 3ยกสูงหน่อย สูงสูงสูง
เออ
โอเค1 2 3โอเค ตามได้ตามได้ ตามได้1 2 3เรียบร้อย วางแล้วก็พระองค์ครับ ขึ้นแท่นครับพระองค์ ผมว่าพระองค์ยังนั่งแบบไม่สง่างามครับพระองค์ <laughs> ไป
อ้าวแล้วมันจะยังไงอะ
ไม่เราต้องไปซ้ายขวาแล้วไงเดี๋ยวเอาไปลงไปด้วยเผื่อได้ใช้ ไม่ได้ใช้หรอก
ไปคนละข้างเหรอ
ใช่ดูไปซ้ายก็ได้ ลงไปขวา มันจะต้องมีให้กดคันโยกหรืออะไรเนี่ย ที่เมื่อกี้มันมีคัตซีนบอก
เออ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  ไหนวะเนี่ย
ใช่ไหมนะ นี่ไงหนึ่งอันแล้วสวยสด อ๋อ ต้องกดค้างไว้ด้วย อ่ะลุงรอ
กดไงอะ
ไม่แค่เดินก็ผ่านละเย้
อ๋อ
หา เย
อ๋อ30
้
นาที
จบ พระราชาเรา
<chuckles>
สิ้นพระชนม์ไป6 รอบ อันนี้คืออะไรอ่ะ อันเราไม่รู้เนาะ
อืม อะไรอ่ะ
อันล่างสุด ที่เป็นสัญลักษณ์ล่างสุดอันนี้เราไม่รู้
อันนั้นหรือเปล่าไอ้เปมันร่วงอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
หรอ